แล้วเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนจะมาโบสถ์เนี่ย ที่โรงแรมที่เนี่ยที่ครัวเนี่ยเตามันมีปัญหาแล้วก็มันใช้ไม่ได้ ตอนเช้าที่เข้าไปเนี่ยเป็นวันเสาร์ก็เรียกช่างมาซ่อมใช่ไหมคะแล้วก็ ผู้จัดการของ ร้านอาหารก็เข้ามาดูแลในการซ่อมด้วยก็คือซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็ ใช้ได้เหมือนเดิมก็เลยเปิดร้านที่โรงแรมก็เปิดร้านอาหารตามเดิมใช่ไหมคะ แล้วสักประมาณตอนนั้นก็ประมาณ สัก 11 โมงกว่าที่ช่างออกไปเขาก็บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อย สักประมาณ พอทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยตี้ก็เดินออกไปแล้วก็ไปดูแลส่วนอื่นแล้วก็ พอกลับมาที่ออฟฟิศตัวเองเนี่ยหิวน้ำ คือปกติที่จะกินชาที่โรงแรมชาร้อนที่ก็แบบขี้เกียจเดินกลับเข้าไปในห้องในห้องครัวไปเอาน้ำร้อนจะเอาน้ำที่เอาไว้ขายแขกเนี่ยน้ำที่ Grab and Go พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็บอกว่า ไม่ได้อันเนี้ยเป็นน้ำที่ไว้ขายถ้าเราเอาน้ำของเรามากินเนี่ยก็คือเราก็ steal ของโรงแรมใช่ไหมคะขโมยเงินของโรงแรมที่ก็เลยโอเคพระวิญญาณบริสุทธิ์บอก ให้เดินเข้าไปที่ ห้องครัว ให้ไปเอาน้ำ เราก็เดินไป พอเดินไปเนี่ยเห็นในครัวเนี่ยไอ้เตาที่เขาเพิ่ง ซ่อมเสร็จเนี่ย ไฟมันไหม้ค่ะ ไฟไหม้ไฟมันลุกคือคาดว่าไหม้นานแล้วเพราะว่าด้านหน้าของเตาเนี่ยมันดำสนิทหมดเลย ก็เลยต้องโทรเรียกให้เพจให้ engineer มาแล้วก็ต้องตัดสาย แก๊สนะคะตัว main แล้วเขาก็ถึงพอไฟมันดับแล้วก็ถึงจะดับสวิตช์ข้างหลังได้แล้วก็เรียกให้ช่างกลับมาซ่อม แล้วก็ คืออยากจะบอกว่าคือพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแลเรานะคะแต่พระเจ้าเนี่ยดูแลกิจการของเราด้วยถ้าเรา
อืม เอเมน
นะคะเข้าหาพระเจ้าก่อนเราก็ยอมที่จะฟังเสียงของพระเจ้าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยด้วยความขี้เกียจ มีทางเลือกอยู่สองทางก็คือ พระวิญญาณบอกอย่าเอาน้ำตรงนี้ฉันจะเอาตรงนี้เพราะฉันขี้เกียจฉันไม่อยากเดินไปห้องครัวแต่ว่าวันนั้นยอมที่จะฟังเสียงพระเจ้าว่าพระเจ้าบอกว่าให้เอา
อืม
เดินไปที่ห้องครัวแล้วก็กลับไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนที่ช่างมาดูเหตุการณ์เนี่ยนะคะ ความเสียหายมันเยอะมากช่างบอกว่ามันคงไหม้ประมาณชั่วโมงกว่าๆข้างในนะคะเวลาเปิดออกมาท่อที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นแอชเลยค่ะเป็นเถ้าถ่านเลย เราก็แบบโชคดีมากที่โรงแรมเนี่ยไม่ไฟไหม้ ต้องขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
อืม